สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนครับ เรา ซื้อของซื้อ เอ็มร้อยมาให้เสียบอม ไม่ใช่เอ็มร้อยเนี่ยเป็น เป๊ปซี่ เป็นคาราบาว ครับโอ้ งานขุดขยายครับ ขยายใหม่เลย อ่าแล้วก็พร้อมล่องคานด้วยพอดีเลย ก็ช่างบอกว่าเม็ดหนึ่ง อ่าเราขุดเม็ดหนึ่งขยายเป็นเม็ดห้าสิบคูณเม็ดห้าสิบครับ ทำไมไม่ ใส่ฝั่งนี้เลย เฮ้ยตัวดินเยอะ เอายังไงก็ต้องมาทำอีกแล้วเนาะ เสียบอมเนี่ย รู้งานนะ ทำได้เป๊ะเลย เนี่ยสุดยอดเลย กินเอ็มร้อยก่อน จะรีบไปไหน อะไร ฮะ โอ้ โอ้ ทะเลาะกันกับเสียบอมแล้ว <laughs> งานนี้เนี่ยเราอยู่ สถานีตำรวจทางหลวง เหมือนเดิมครับ มาขยายหลุมแล้วก็ขุดร่องคานเลย เสียบอมกำลังกินนะ นี่ เจ้านี่กับ เจ้าตัวนี้นี่ไม่ถูกกันนะ ไอ้ตัวนี้ขี้เล่น ไอ้ตัวนู้นขี้ดื้อ เจอกันที่ไรนี่ยิ้มใส่กันทุกทีเลยเฮ้เลย เรามาขยายหลุม อีกหนึ่งวันนะ ถ้า บอกตั้งแต่วันแรกแล้วก็จบแล้วครับ <laughs> ไม่เป็นไร เสี่ยบอมบอกว่าสบายมาก งานนี้ หนักอยู่แล้ว แอร์เรายังไม่ได้ไปซ่อมแอร์เลยยังไม่มีเวลาซ่อมแอร์เลย <coughs> ไอ้เวลาที่จะให้ช่างแอร์มาดูเนี่ยมันก็ไม่เสียนะ ก็เลยแม่งอยู่อย่างนี้แหละก่อน ทำงานไปก่อน แต่หลุมใหญ่อย่างนี้มันขุดง่ายอยู่ มันจะขุดง่ายกว่าหลุมเล็ก อะไร อะไรท่อ อะไร ฮะ เสียบอมลงจับเขียด ไว้ตกเบ็ดว่า เองไม่เจาะให้มันนี่เหรอ เจาะแล้วปะ ลงจับเขียดไว้ อะไร ไป เองเข้าใจขุดพ่อไม่เข้าใจขุดหรอก โอ้ดินเหนียวแดงเนี่ยสวยจริงๆเลย นี่ วันนี้ก็น่าจะ เกือบทั้งวันนะ ขุดใหญ่เสร็จก็ข้างล่างก็ตีแบบเม็ดคูณเม็ดนะ ใหญ่แต่หลุม ถ้าขุดเผื่อตีแบบอย่างนี้ก็ไม่ต้องขุดสวยเท่าไหร่หรอกครับ แต่เรามันติดนิสัย ขุดให้มัน พอดีกับตะแกรงเลย ก็เลย มันอาจจะ งานหลวงเนาะ เขาก็ต้อง นี่อย่างสบายๆเลย เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับ จะได้มีคลิปดีๆมา ฝากท่านผู้ชมเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็ ยอมรับว่างานเยอะจริงๆ ก็ ต้องขอโทษขออภัยครับ ที่ วิ่งงานไม่ทันบางคนก็ รอไม่ได้ก็หารถอื่นครับ ก็ขอบพระคุณครับที่ คิดถึงป๋ายันก่อนเริ่มแรก ก็ ฝาก YouTube มือใหม่ สมัครเล่นด้วยนะครับ กำลังจะก้าวไปเรื่อยๆครับก็ฝากขอบคุณครับที่รับชมคลิปป๋ายันครับสวัสดีครับ